เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็มาเล่นเกม Dead by Daylight กันอีกแล้วเนาะวันนี้ผมมาเล่นไอ้หย่อยนะครับผม วันนี้เราจะมาเล่นเซต perk ละลายไม้กัน โอ้โหผมพูดแล้วผมแบบเจ็บปากมากเลย <laughs> ผมเป็นร้อนในที่ปากอะ สวัสดีเอ้า ซัดก่อนเลยซัดก่อนเลย เวลาเราเย็นแบบเราเย็น <laughs> เวลาเราเล่นไอ้หย่อยอะเราแบบเป็นแบบกลัวไม้นะครับผมเวลาเราเลื่อยเนาะแต่ว่าเราเซนนี่มาเราแบบไม่ต้องกลัวไม้กันอีกต่อไป เฮ้ย อันนี้มันเดินยาวเฮ้ยใครอยู่ตรงนั้นอะ ไอ้หมอนี่มันเดินยาวเลยวะ เอ้ามีคนส่องไฟเมื่อกี้ เอ้าอยู่นั้นสองคน ใครเขากลัวไม้กัน ยกเลื่อยเลยยกเลื่อยเลย เอ้า ใครเขากลัวไม้กันเขาคิดว่าผมกลัวไม้นะแบบชะลอตรงไม้นะจริงๆไม่ใช่ไง เราไม่กลัวไม้หรอก อย่าพวกเจอ นี่มันยุคไหนแล้ว สังเกต perk อ่า perk ด้านด้านขวามือนะครับผมตอนนี้มันมีหนึ่ง stack แล้วเนาะถ้าเกิดเราทำลายไม้แบบสองอัน เราสามารถแบบเดินแบบเข้าไม้ได้เลยนะครับผม เมื่อกี้เหมือนใครใครวะ โอ้ย โอเค เฮ้ยมันไม่ล็อกเหรอหน้าต่างอะ ยกเลื่อยเลย เออมัน เชิงเยอะนี่ไง เชิงมันเยอะ ขึ้นเสาไป เดี๋ยวเราทำลายเครื่องก่อนเนาะ อ้าว มันมันสิบหกเมตรหรอวะตรงเนี้ย รอเครื่องก่อนอ่ะเรายังไม่ได้ทำลายเลย มีใครอยู่แถวนี้ไหม ไม่น่ามี เครื่องนู้นมีคนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราโซนดีกว่าเนาะเฮ้ยเราเจอ แล้วเราเจอ เฮ้ย กระดึ๊บเครื่องก่อน เอาดึงอย่างนี้ล้มนะบอกก่อน ตามตาม เราตาม อืมดูดีดูดีโคตรมัน อุ้มเลย แล้วแขวนต่อ เอ้า เราเห็นไอ้ไอ้นี่มันชื่ออะไรอะเควินตินเหรอ ตรงนี้ก็มีคนเราเจอทุกคนแล้วครับตอนนี้ ผมจะไม่รีบนะ เราจะไม่รีบเราจะโซน <laughs> ก็มาดึง ก็มาดึงดิ แน่จริงก็มาดึงดิ ผมว่าไอ้นี่ล้มแล้วเนี่ย อยู่ตรงนู้นสองคน โอเค ผมว่าคนนี้เขาต้องดึงอ่ะไม่ดึงเพื่อนเขาน่าจะตาย เอาดิ มาดึง <laughs> ตายแน่นอนยกเลื่อยรอเลย อ่ามาดิ เออตาย ตายไปแล้ว ตายไปแล้วหนึ่งตายไปแล้วหนึ่ง ไอตัวนี้ใช่ไหมมันติ๊กไฟเสร็จเราตอนแรกวันนี้เลย เหลืออีกสอง ต่อเครื่องไปครับ เอาสวัสดีเฮ้ยเฮ้ยมันชี้หน้าผมเมื่อกี้นี้ เมื่อกี้มันชี้หน้าผมไอหมอนี่มันต้องโดนวะ ล้มครับอย่างนี้ มันชี้หน้าพี่อย่างนี้ต้องโดน เฮ้ยนิดเดียวนิดเดียวเฮ้ยเฮ้ยของมือเรียกด้วยโอ้โหไอ้นี่มันซ่าวะ อันนี้มันซ่ามาก มันไม่รู้แล้วมันไม่รู้ซะแล้วว่ามันเล่นอยู่กับใคร กั้นหน้าต่างครับ ไปไหนวะ อ๋ออยู่นี่ ไปไหนอ่ะ <laughs> ฉีกไม่ดูตาม้าตาเรือ อยากจะเดินออกมาก็เดินเฉยเลย อยากจะเดินออกมาก็เดินออกมาเฉยเลยไม่ดูเลย ขึ้นเสาไป เอ้าตรงนี้สองคนยกเลื่อยเลย เอ้าไม่มีใครโดดหน้าต่าง โอ้โห <laughs> Double kill โอ้โหเกมไวไปปะเนี่ย มันเกมไวไปหรือเปล่า โอ้โหเมื่อกี้แบบพุบพับ เราแบบเรายังไม่ได้ใช้ perk เราเลย <laughs> เขาตายไปคู่แล้วอะ โอ้ไม่นะเออ มันไวไปหรือเปล่าเกมนี้ ผมเมื่อกี้แบบเราเลื่อยแบบสองคนแบบสวยมากเลยนะครับผม ก็โอเคครับผมก็จบไปเรียบร้อยนะครับผมผมว่าเกมนี้มันแบบมันไวไปเนาะเดี๋ยวผมแบบแถมให้อีกเกมหนึ่งดีกว่าเดี๋ยวเราไปเจอกันเกมที่สองเลยนะ let's go เอาแล้วครับผมก็มาอยู่ในเกมที่สองแล้วเนาะอันนี้ผมก็เลือกด่านมาด้วยนะครับผมอันนี้ผมเอาด่านอ่ามันชื่ออะไรนะ Auto Heaven มาด้วยนะครับอุ้ย ผมว่าด่านนี้ดีอยู่นะเนี่ยด่านนี้บ้านเล็กจะอยู่ตรงกลางนะครับผม โอ้ด่านนี้แบบเหมือนสร้างมาให้ฆาตกรเลยนะครับด่านนี้มันเล็กมาก เมื่อกี้เหมือนผมเห็นผู้หญิงแบบไกลๆคนหนึ่งอะไปไหนละ เฮ้ยเอ้าเจอ เรื่อยเลย เอ้าโดนนะเนี่ยโอ้โห โอ้โห เกินไปเปล่า เล่นเก่งขนาดนี้จบไวอีกวะนะ <laughs> จบไวอีกวะเนี่ย ของแขวนก่อนได้บ่ มีคนปั่นไฟอยู่ขวามือครับ เอาไอ้ตีบ หวัดดีตีบ ยกเลื่อนเลย แงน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 เอาไอ้นี่ชะงัก อือหือ มีคนไปดึง ใครอ่ะ ผมเห็นแล้วนะแต่ไม่รู้ว่าใคร เอ้าไอ้ตีบอีกแล้ว เอ้าเดี๋ยว <laughs> ไอ้นี่สองจิตสองใจนะ แบบเมื่อกี้แบบเหมือนเขาลังเลนะแบบเฮ้ยลงไม้ดีปะวะหรือว่าแบบ เดินบนอีกรอบนึงดี มัวแต่ลังเลนี่ไง เราไม่มีการลังลงลังเลเลยทั้งนั้นอ่ะเพราะว่าเราเอาเอาเอาการสตันมาด้วยนะครับผมเราจะไม่กลัวไม้อีกต่อไป เราจะเป็นไอ้หย่อยแบบไม่กลัวไม้ ใครเขากลัวไม้กัน เมื่อกี้เหมือนคนเจ็บปะเอ้าเจอคนเจ็บ ล็อก มีล็อกหน้าต่างครับ เอ้ยตรงนั้นก็มีคน แต่เราไปตรงโน้นดีกว่า เอ้า ยกเลยครับ ไอ้นี่เชิงมันหนาแต่วะ ผมจะบังคับให้เขาแบบล้มไม้นะ เอ้าไม่ล้มด้วยวะ อุ้ย เอาเรื่องจาก ปลาย่างสวยมากครับ เหมือนไอ้ตีฟจะปั่นไฟอยู่เครื่องนั้นนะ เอาไอ้นี่ตกใจ ไม้มันแตกได้ยังไงไม้มันแตกได้ยังไง อันนี้แบบสะดุ้ง อันนี้บอกเฮ้ยแย่แล้วเพื่อนมันมีไม้แตก เดี๋ยวเราแขวนตรงนี้ดีกว่า เราจะได้คุมเครื่องนี้ด้วยนะครับเอาไอ้ตีฟ ตีฟอยากได้ ตีฟอยากได้ โอ้โหอุ้ยชน เมื่อกี้รถเราชนเครื่องเราลาง กระทืบกระทืบเครื่องก่อนกำลังจะบอกว่ากระทืบไม้ มีใครแบบรอดึงไหม อันนี้ก็ไอ้ตีฟอีกแล้วนะตีฟเยอะจัง เฮ้ยมีมีมีผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ เดินกลับเหรอเดินไปนู่นแหละ เอ้าไม่มีคนมาดึงเพื่อนเหรอเนี่ย ไม่มาดึงเพื่อนกันเหรอ ไม่มาดึงเพื่อนกันเหรอจ๊ะ เหมือนเขาจะปล่อยนะเนี่ย ปล่อยปะ เหมือนจะปล่อยน่าจะปล่อยแล้วครับ อืมปล่อยเพื่อนตายเลย ยกเลื่อย เอาสองคนตรงนี้ เอา เอา double kill อีกแล้วคนสุดท้าย มา มานี่เลยไอ้เจ้าตีฟ ล้มนะผมว่าน่ะ มานี่เลยไอ้เจ้าตีฟ ซัดก่อน ไปไหนละ โอ้ยรอบนี้มันไม่ลังเลแล้วอะรอบนี้มันแบบล้มไม้เลย <laughs> โอ้โหเราเลื่อยแบบ ล้มสองทีสองรอบเกมที่แล้วก็ล้มนะ แขวนก่อน เฮ้ย ล้มแล้วเนี่ย งงไม้อันนี้ไม่นะไม่นะไม่ควรนะอันนี้ไม่คือไม่ควร ล้มได้ล้มนะครับเจอหย่อยเนาะ เพราะว่ายังไงเราก็แบบไม่กลัวไม้อยู่แล้วยังไงผมก็เลื่อยชนไม้อยู่แล้วนะ ต่อให้เขาแบบสตันโดนเราแล้วก็แบบ มีการสตันนะ เราก็แบบเดินยัดอยู่ดี โอ้ผมว่าสายนี้ก็โกงอยู่นะเนี่ยผมว่าแอบโกงๆอยู่นะ ไปไหนเราอะ เหมือนเขาเจ็บคู่ด้วยนะ เรามีล็อกเครื่อง เฮ้ยทำไมผมเห็นออร่าวะ อ๋อ เพราะว่าไอ้นี่นะครับผมอ้อมกอดด้านบนมันสี่ stack เนาะถ้าเกิดมันครบสี่ stack มันจะเห็นออร่าเซอร์นะครับ ล้มไม้ปะ ไม่ล้ม เอ้า นี่บอกแย่แล้ว แย่แล้ว แย่แล้วทำยังไงดี <laughs> แย่แล้ว <laughs> แย่แล้ว <laughs> แย่แล้ว <laughs> ดูดิเขาแบบดิ้นรนมากเลยนะ <laughs> เฮ้ย ไปไหนละ อันนี้แบบดิ้นรน เกิดการดิ้นรน ต้องล้มนะต้องล้มนะครับไม่ล้มเขาก็จะล้มเนาะ เราปล่อยให้เหยื่อเราแบบเดินเล่นแบบนานเกินไปไหม ล้มโอเค ตอนนี้ perk อ่าไม้แตกเราทำงานแล้วนะครับผม อุ้ยทำไมไม่ดึงอ่ะถ้าเกิดดึงอันนี้ล้มคู่อีกรอบหนึ่งกันนะ ตอนนี้แบบ perk ด้านขวาเราแบบทำงานแล้วเนาะ เหมือนไม้ก็จะหมด map แล้วเหมือนกัน โอ้ผมว่าเซตนี้แบบดีอยู่นะเนี่ย เขาเอาหลุมบ้านเล็กมาเหรอทำไมเขาแบบไอ้นี่ เอ้าเขาเอาหลุมบ้านเล็กมาจริงด้วยนะครับผมเห็นปะอันนี้คือหลุมบ้านเล็กนะ เหมือนคลิปที่แล้วเลยที่ผมเล่นซาดาโกะนะครับผมผมบอกไปแล้วว่าถ้าเกิดเอาหลุมบ้านเล็กมามันจะไม่เกิดตรงหน้าต่างนะ เดี๋ยวผมอาแขวนให้ดู หลุมบ้านเล็กมันจะไม่เกิดอ่าตรงหน้าต่างนะครับมันจะเกิดตรงอีกฝั่งของหน้าต่างเนาะ ถ้าเกิดอ่าคนนี้เขาแบบ มารอหลุมตรงหน้าต่างอ่ะอันนี้คือผิดวิธีนะ เนี่ยถ้าเกิดเขามารอตรงนี้แบบเมื่อกี้นะคือผิดนะครับหลุมมันจะเกิดฝั่งนี้ นี่หลุมมันจะเกิดฝั่งนี้นะ รอเลย เห็นไหม อันนั้นคือเขารอผิดนะหลุมมันต้องเกิดฝั่งนี้นะครับ โอ้โห ผมว่าผมเล่นไอ้หย่อยเก่งอยู่เนี่ย <laughs> เลื่อยหมดอะแล้วแบบยิ่งแบบเรามีแบบกันสตันด้วยนะโอ้โหเราแบบไม่ต้องกลัวอะไรเลยอะทีเนี้ย เป็นไอ้หย่อยแบบอีกขั้นแบบอีกอีกระดับหนึ่งเลยนะ โอ้โหแต่แต้มเราก็น้อยอยู่นะแต้มแบบเซอร์ก็น้อยเหมือนกันนะครับเพราะว่าเราแบบเลื่อยทีเดียวล้มเนาะแบบแต้มไล่ล่าเราก็ไม่ค่อยเยอะนะครับผมก็โอเคครับผมก็จบที่เรียบร้อยนะครับผมโอ้โหจุกๆเลยสองเกม <laughs> ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปเนาะขอบคุณครับ